สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปที่2นะคะที่มาเจอกับครูตานะคะในการสอนวิชา PE นะคะคลิปแรกเนี่ยเราก็เรียนรู้กับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อการบริหารร่างกายนะคะเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยพร้อมที่จะทำกิจกรรมต่อไปนะคะส่วนในคลิปนี้ คลิปที่2นะคะเราจะเอาท่า การเคลื่อนไหวร่างกายมาประกอบจังหวะนะคะหรือเราเรียกอย่างการเต้นแอโรบิกนะคะไม่ยากเลยสำหรับเด็กๆนะคะก่อนอื่นเราต้องไปวอร์มร่างกายก่อนพร้อมแล้วเราไปวอร์มร่างกายกันเลยค่ะ
เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นกันท่าที่1นะคะ ยืดเหยียดขาเขย่งปลายเท้าให้สูงที่สุดเลยค่ะ ทำพร้อมครูตาเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เอียงข้างลำตัวนะคะ ทั้งสองข้างเลย ใช้ระยะเวลาเท่าๆกันนะคะ ท่าที่3นะคะ มือแตะที่ศีรษะ เอียงไปด้านข้าง ทั้งซ้ายและขวา ทำพร้อมครูตาไปเลยนะคะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะยืดต้นแขนนะ สลับข้าง เอาแขนอีกข้างนึงล็อกไว้ตรงข้อศอก ดึงให้ตึงเลยนะคะ ทั้งซ้ายและขวา ท่าต่อไปนะคะ มือแตะที่หัวไหล่นะ แล้วหมุนหัวไหล่มาข้างหน้า 10 ครั้ง ข้างหลัง 10 ครั้ง ค่ะ ทีนี้นะ เรากางแขนออกหมุนเป็นวงกลมเล็กๆ แล้วเราก็หมุนวงกลมใหญ่ มาทางด้านหน้าและด้านหลัง ทีนี้เรามาผ่อนคลายนะคะ หัวไหล่หมุนเบาๆ ขึ้นลงขึ้นลงนะคะ จากนั้นนะคะเด็กๆ แยกเท้าให้เท่ากับ ความกว้างของหัวไหล่ โน้มตัวมาข้างหน้านะคะ เดี๋ยวครูตาจะให้ดูทางด้านข้าง ท่าต่อไปนะคะ เราจะบริหารหัวเข่าโดยการย่อค้างไว้นะคะ พร้อมๆครูตาเลย จากนั้นนะคะ ยืดขาเหยียดตรงดันไปข้างหลังให้ขาตึงเลยค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้มาสะบัดแขนสะบัดขานะคะ ทั้งตัวเลยนะคะ ทีนี้นะ มากระโดดตบพร้อมกันค่ะ สุดท้ายและเรามาจ็อกกิ้งพร้อมกันเลยนะคะ ไป ชูแขนขึ้น หายใจเข้าลึกๆ สบายๆ
เอาละค่ะ เราวอร์มร่างกายกันเรียบร้อยนะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ พร้อมที่จะทำกิจกรรมการเคลื่อนไหวแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเด็กๆจะได้เรียนรู้การเคลื่อนไหว 2 แบบนะคะ เพื่อเอาการเคลื่อนไหวเนี่ยไปประกอบจังหวะในการเต้นแอโรบิกนะคะ ท่าแรกนะคะคือท่า step touch ส่วนท่าที่ 2 คือท่า tap side ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปกันเลย 1 2 3 ไป
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ท่าแรกนะคะของการเคลื่อนไหวร่างกายเด็กๆทำพร้อมครูตาไปเลยนะคะท่าที่1นะคะ step touch นะคะคือการก้าว นะคะปลายเท้าแตะไปด้านข้าง นะคะวางเท้าแล้วก็ชิด ก้าว ชิดนะคะแตะก้าวชิด ก้าวชิดเห็นไหมคะง่ายนิดเดียวเองเวลาก้าวไปนะคะให้ใช้ปลายเท้าก่อนนะคะแล้วก็วางลงเพื่อการเคลื่อนไหวในท่าต่อไปจะได้ง่ายนะคะไม่ได้วางเต็มเท้านะคะเอาใหม่นะเริ่มต้นจากก้าวไปด้านข้างวางเท้าชิดก้าวชิด ก้าวชิดก้าวชิดนะคะทีนี้จะให้เราทรงตัวอย่าง balance นะคะให้มือจับเอวไว้ นะคะ พร้อมนะก้าวชิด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 พร้อมนะคะเราจะนับทั้งหมด8จังหวะ พร้อมนะคะทำพร้อมกันนะ ดูตัวอย่างคุณตาก่อนก็ได้รอบแรกพร้อมนะคะเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8เอาละค่ะ อันนี้คือท่าที่1นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาประกอบเพลงเลยนะ เด็กๆทำพร้อมครูตาเลยนะคะ ประกอบเพลงนะ เตรียมตัวนะ8จังหวะนะคะ เตรียมตัว พร้อม 1 2 3 4 5 6 7 8 เก่งมากเลยค่ะให้เด็กๆค่ะเยี่ยมเลย ต่อไปท่าที่2นะคะ โอเค ท่าต่อไปนะคะ ท่าที่2นะคะ tap side นะคะ คือการแตะเท้าไปด้านข้าง ใช้ปลายเท้านะคะ แล้วก็กลับมาที่เดิม ลองดูนะคะ สาธิตก่อนนะ มือจับเอวเพื่อการทรงตัวที่สมบูรณ์นะคะ ไม่ล้มไม่เอี้ยวไปเอี้ยวมาพร้อมนะคะเด็กๆ ใช้ปลายเท้าแตะไปด้านข้างนะคะ แล้วกลับมาที่เดิม ปลายเท้าแตะไปด้านข้าง กลับมาที่เดิม แตะกลับมาที่เดิม แตะกลับมาที่เดิม ง่ายมากเลยนะคะ ท่านี้เราก็จะนับ8จังหวะเหมือนกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง เรามาทำพร้อมกันก่อนนะคะ เตรียมตัว เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 ง่ายมากเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาประกอบเพลงกันเลยนะคะ ลองทำพร้อมๆกันเลย เตรียมตัว พร้อม 1 2 3 4 5 6 7 8 เก่งมากเลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอา2ท่านะคะ วันนี้เอาแค่2ท่าพอนะคะ มารวมกันแล้วเต้นประกอบเพลงนะ เริ่มจากท่าที่1นะคะ แล้วก็ต่อด้วยท่าที่2ท่าที่1นะคะก้าวชี้ก้าวชี้ท่าที่2แตะกลับมาแตะกลับมานะคะท่าละ8จังหวะนะคะ เราทำรวมกันก่อน1ชุดนะคะ พร้อม เตรียมตัวนะคะ เพลงมา1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7
อยู่ๆก็มาหวานใจ
เยี่ ยมค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะทีนี้เราได้1ชุดแล้วนะคะคือ2ท่ารวมกันทีนี้เราจะทำทั้งหมดนะคะ3ชุดพร้อมกันเด็กๆพร้อมนะคะทำไปพร้อมกับครูตาเลยนะคะ3ชุดเพลงมา เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ชุดที่2ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3
อยู่ๆก็มาหวานใจ เอาอกเอาใจกับฉัน มาออดมาอ้อนอย่างนั้นฉันรู้ว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ
6 7
เปิดปากก็เห็นลิ้นไก
8 ชุดที่ 3 1 2
่ ต้องการอะไรหรือเปล่า
4 5
ทำเป็นมายิงมุกเก่าฉันว่าฉันเข้าใจเธอไม่ผิดนะ
6 7 8 1 2 3 4
เมื่อเธอแบบนี้ดูไม่น่าไว้ใจเธอต้องการ
7 8 เก่งมากค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย
เอาละค่ะเด็กๆนะคะได้ ทำกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบจังหวะเรียบร้อยแล้วนะคะสนุกไหมคะเห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยและสนุกด้วยนะคะเดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายมีท่าที่ยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่ต้องกลัวนะคะเด็กๆทำได้แน่นะคะแล้วในช่วงนี้นะคะช่วงโควิดนะเด็กๆต้องรักษาตัวเองให้ดีๆนะคะดื่มน้ำเยอะๆนะคะดูแลร่างกายให้แข็งแรงแล้วอย่าลืมเอาท่าที่เราเรียนกันวันนี้ไปเต้นเพื่อออกกำลังกายด้วยนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะครูตาก็หวังว่าเด็กๆจะสนุกแล้วก็มีความสุขในการดูคลิปนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย